อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ เดินทางมาทำงานนะครับ เด้อ มาทำงาน อ่ามามาใส่ให้ให้ผมเฮ็ดหยังนี่ไง ฮะ เสียยาวะ เออตอนนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกเอ่อมาชมสวนนะครับ เด้อชมสวน มาเบิ่งกันนะครับ ว่ามีหยังแหน่นะครับ เด้อ อันนี้ก็มีบักเพชรนะครับ เด้อ หน่วยงามๆนะครับ เด้อปลอดสารพิษเดี๋ยวนี้กำลังสิเสียหญ้าอัน ใส่ปุ๋ยบ่ครับ ใส่ปุ๋ยอันบักทั่วนะครับ เด้อ บักทั่วก็มีหลายทั่วนะครับ เด้อทั่วฝักยาวเด้อของเพิ่นนี่ แต่ว่าทั่วเทียบนี่ก็พ่อใหญ่หนวดนี่ละโอ้บักพริกก็งามนะครับ เด้อ เอออยู่พุ่นเป็นอัน หมักทุเรียนนะครับ เด้อ หมักทุเรียนกับปลูก เอาเอาเอาเฮ็ดจังไดใส่ละบักโจกอยู่ใส่ละ อันใดจักมือแล้วนี่เฮ้ย ฮะ
มาแล้ว
ปลูกโดนไปไหนแล้วนี่
โอ้ย เป็น สิบกว่ามือแล้ว
สิบกว่ามือบ่มันจังขึ้นข้าง
อืม
ใส่ปุ๋ยยังแน่นอนนี่
ว่าจะเป็นปุ๋ยใส่หมด
บ่
อืม
ขี่งัวขี่ควายเฮานี่ล่ะติ
เออ โอ้ผม้
โอ ข้างไปอันจักปีแล้วนี่ข้าง
ข้างห้าปี
โอ้ข้างห้าปีแล้วเด้อนี่เด้อ คือเป็นระเบียบเรียบร้อยเด้อครับนี่ผู้ใดใส่ให้เฮ็ดนี่ <laughs> โอ้อันขวดอันถมเหงามันซื้อบ่ลุง
อืมเฮ็ดเชีย
เออเออ
ผมเหงาเมื่อกี้
นี่นะครับ วิถีชาวบ้านนะครับ อันเพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดอยู่หม่องห่มๆนะครับ เด้ออันนี้ห่มไผ่ ห่มหยังห่มมะขามบ่
อืม
คือหม่องไหนห่มๆเพิ่นสิเฮ็ดนะครับเพิ่นบ่เสียหญ้าหม่องแดดเด้อเพิ่นผู้จักความอยู่ แฟนคลับพ่อใหญ่หนวดหงอกคือกันนะครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดสวนนี่ก็เฮ็ดยามมันห่มนะครับ เด้อยามแดดอ่อน
เฮ็ดแดดกับฮอดแดดนี่เนาะ
แม่นหูจักความแล้วครับ เฮ็ดก็อย่าเฮ็ดหลายนะครับ พี่น้องเฮ็ดเราหาหม่องขายบ่ได้อันนี้เพิ่นมีหม่องขายประจำนะครับ เด้อ การเกษตรบ่แม่นความเสี่ยงนะครับ เด้ออย่าไปเฮ็ดแบบเสี่ยงๆ อันเฮ็ดมาแล้วจักสิขายไสมืดตึบเลยโอ้ยอย่าไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ยปวดหัว เฮ็ดแบบสบายๆ อย่าฟันตีนเจ้าของก็พอนะครับเด้อ
บ่ได้ดอกครับต้นจีนเขาจับเย็บขายเศษเหล็กเลย
<laughs> โอ้ โอ้ กินข้าวง่ายแล้วบ่ลุง
บ่
บ่
ออกมาจะเศร้ากัน
บ่
จะน้อยเดี๋ยวเขาเงียบ
ว้ายระวังเป็นลมเด้อ อันน้ำนี่ใส่ใส่ระบบใดนี่ ระบบใดบ่คือระบบอ่าอันนั้นอยู่
ลบได้
ใส่โซลาร์เซลล์ไป
บ่
เพราะว่าอันนี้อยู่ตีนบ้านนะครับเด้ออยู่ในบ้านเด้อนี่เด้อ
โซลาร์เซลล์มาซื้อแล้ว
บ่เขามีอันนั่นแล้วที่มีสายไฟมาฮอดแล้วติไง
บัดนี้เขามาลงทุนซื้อโซลาร์เซลล์สองหมื่นสามหมื่น
เออ
เก็บเงินสองหมื่นสามหมื่นไปเสียค่าไฟแน่นอนก็
โอเคโอเคเอาถนัดไฟถนัดมันคือคือบ้านเพิ่นบ่ได้อยู่ไกลนะครับเด้อนี่เสาไฟก็อยู่นี่นะครับเด้อ
โซลาร์เซลล์เดี๋ยวเอา
นี่ครับ
สวัสดีเหมือนกันสองหมื่นสามหมื่นโซลาร์เซลล์ห่างจ้อย
ครับ ครับ อันนี้คือเสาไฟผ่านหน้าหน้าเพิ่นนะครับเด้อนี่ นี่ เอาเป็นว่าเฮ็ดเฮ็ดบ้านนี่ก็ยังได้เลยนะครับเด้อนี่อยู่ในบ้านนะครับเด้อนี่ เออรถหอมแห่งกับมาโฆษณานะครับเด้อ นี่แหละครับเสียงผู้เฒ่าบ้านนอกเข้านี่ครับบรรยากาศบ้านนอก พ่ออยู่บ้านไหนก่อนครับนี่
อืม
อยู่บ้านไหนก่อนครับนี่
เฮ้ยมันอยู่บ้านดุงบ่
ว้าอยู่บ้านดุงนะครับเนาะบ้านคำสง่าเด้อครับเด้อ
โอ้
หูจักพ่อใหญ่หนวดโดนไปไหนหรอครับนี่ ฮะ
เติบนึงแล้ว
เศร้าสองปีนะครับเด้อเศร้าสองปีแล้วนะครับหูจักกันสนิทกันนะครับ
คุณนั่นหรอวะ
เออไปมาหาสู่กันนะครับเด้อ นับถือเพิ่นนะครับเด้อ นี่แหละครับเพิ่นเฮ็ดไปน้ำหมนะครับเด้อหม่องใดแดดก็ยามมื้อแลงก็สิแดดทางอีกทางหนึงเพิ่นก็สิไปเฮ็ดหม่องทางหนึง เคียงบ่นอนี่
เติบนึงอยู่
ใกล้เคียงแล้ว
ใกล้เคียง
เอาเอาเอามาทางหน้าพี่ซั่น
โอ้ย จะโมงจะยามโอ้สองโมงแล้วเต้นแหม
ตอนนี้ใกล้สองโมงแล้วนะครับเด้อ
สองโมงแล้วเต้นเนี่ย
บรรยากาศ
เฮ็ดงานตรงเวลาเว้ย
อยู่ในบ้านนะครับเด้ออยู่ในบ้าน
สองโมงนี่เลิก
สองโมงนี่เลิก
เออมันสองโมงเฮ็ดได้สองโมงเลิก
เออ
เฮ็ดงาน
อืม
พอมาต่อหกโมง
ครับ
เฮ็ดงานเป็นชั่วโมง <laughs> ชั่วโมงละมื้อละสองชั่วโมงพอ
ครับ ครับ ลูกเต้าเพิ่นก็โอเคนะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดสิบ่ไปเฮียนใดที่ยังยากกับลูกกับเต้ากับ อีหยังพ่อใหญ่หนวดบ่ไปใกล้นะครับเด้อย่านยากโอ้ขี้ไก่เดือนก็ขึ้นมาแล้วนะครับเด้อนี่ นี่ครับ อ่าถ้ามีไส้เดือนแสดงว่า ดินอุดมสมบูรณ์นะครับเด้อ
เขาเอิ้นว่าบ่มีสารเคมี
บ่มีสารเคมีนะครับเพราะว่า ขั้นเคมีนี่ขี้ไก่เดือนอยู่บ่ได้แม่นบ่ครับลุง หลังจากที่ทักทายพูดคุยกันสนุกสนานนะครับตามประสาคนที่รู้จักกันมาเกินยี่สิบปีแล้วนะครับ พ่อใหญ่หนวดหงอกต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับแล้วพบกันใหม่อีกหลายๆตอนนะครับสวัสดีครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอก แชนแนล อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ